สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ro ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา spoil ของในกิจกรรม Emoji Machine นะครับที่จะเข้ามาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูที่patch note ตัวเดิมก่อนนะครับ ได้มีการเพิ่มหัวข้อ Emoji Machine เข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่มาซ้อนกับ Sky City เลยนะครับ มาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนะ ก็ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยหลายๆคนก็ได้ลองเล่นกันไปหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีของอะไรบ้างนั่นเองนะ รอบนี้เนี่ยก็จะใช้ ห้าสิบ เหรียญเบอร์รี่ในการเปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ก็จะมีทั้งกล่องขนนกนะครับ มีทั้งได้ลุ้นแมวนะครับ ทีละ หนึ่งพันห้าร้อย แมวเลยนะครับ แล้วก็มี Nexus นะครับ มี ยู เอฟ โอ Pack นะครับผม อ่า แล้วก็มีรางวัลสูงสุดเนี่ยก็คือ Sci-Fi City Optional Pack นั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเจ้าตัว ยู เอฟ โอ Pack เนี่ยก็จะได้รับเป็นสัตว์ขี่ ยู เอฟ โอ ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเราเปิดเจ้าตัว Sci-Fi City นะครับ ก็จะสามารถเลือกไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวก หน้าปากหลังแล้วก็ชุดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น costume ทั้ง ห้า ส่วนเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตัว ยู เอฟ โอ Pack แล้วก็ Sci-Fi City เนี่ยสามารถส่งเป็นของขวัญได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการซื้อขาย gift กันได้ด้วยนะครับ ทั้งสัตว์ขี่แล้วก็ตัวแฟชั่นเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกของที่แบบว่าตามเงื่อนไขครับ ตามเงื่อนไขก็คือยังไงเปิดครบกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมวก Cosmic Universe มีส่วนหน้านะครับเป็น Auto Receiver นะครับ มีส่วนปากที่เป็น Future Shield นะครับ แล้วก็จะมี Mythic Crystal สอง ด้วยนะครับ เอาไว้แลกชุด Nidhogg นั่นเองนะครับ แล้วก็ Illusion Card Album ก็คือการ์ดบอสปลอมใช่ไหมอ่า แล้วก็มีกล่องสัตว์ มีแบบว่าอ่าตัวเลือกการ์ดม่วงที่เป็นพวกเลือกการ์ดหมานะครับ เลือกการ์ด mini boss นะครับ แล้วก็มีพวก rune แดงด้วยนะครับ Nexus อีกต่างหากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่ทางเกมหรือ Official Global เนี่ยปล่อยออกมานะครับ ซึ่งตรงกับของไต้หวันแบบเป๊ะๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไง นี่คือตัวชุดนะครับที่จะเข้ามานั่นเองนะครับ เป็นชุดแนว sci fi นะครับอ่าชุดแนวอวกาศแบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือตัวละครผู้ชายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าน้องแมวก็จะใส่ได้เหมือนกันครับนะถ้าเป็นตัวผู้ชายก็จะมีท่าเต้นยึกๆแบบนี้ด้วยนะครับผมเป็นท่า wave wave นะฮะอ่าโอเคนะส่วนตัวผู้หญิงนะครับผมก็จะมีท่าเต้นแบบที่ลงไปนั่งเลยนะเออจะค่อยๆแบบนั่งแบบนี้นะฮะเต้นเป็น robot นิดนึงนะครับอ่าแล้วก็น้องแมวตัวผู้หญิงนะครับก็จะใส่ได้น่ารักแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถแต่ละชิ้นกันว่าดีหรือเปล่าครับเริ่มจากส่วนหมวกกันเลยนะครับสำหรับหมวกตัวนี้นะครับก็จะมีการบวก เอ จี สี่ นะครับ damage อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตี monster ธาตุลมแรงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าเราบวก สิบสอง นะครับเราจะได้อ่าโดนธาตุลมเนี่ยเบาลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็บวก สิบแปด นะครับ Move Speed จะเพิ่มอีก สองจุดห้า นั่นเองนะอันนี้ส่วนหมวกผมก็มองว่าเฉยๆนะครับมันอาจจะโฟกัสไปที่ธาตุลมซะมากกว่านั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนหน้ากันบ้างนะครับแล้วส่วนหน้าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นแว่นแบบข้างๆอย่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะบวกค่า luck สี่นะครับแล้วก็ damage อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะบวกอ่า P damage reduction นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าจะลบ M damage reduction สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าเราบวก สิบ นะครับ P damage reduction เนี่ยจะบวกไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับแต่ M damage reduction จะลบอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับและบวก สิบห้า นะครับ M def จะบวก สองเปอร์เซ็นต์ ครับบวก สิบแปด max เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าที่ผมมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอาจจะเพิ่มการกายภาพเยอะแต่มันลดกันเวทลงนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะในยุคที่ Warlock ก็ยังเก่งอยู่นะครับใส่ตัวนี้ก็จะยิ่งโดน Warlock แรงเข้าไปนั่นเองครับต่อมาคือส่วนปากครับส่วนปากนี่มองว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับชาวสายเวทหรือว่า Warlock นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับจะบวก Int หกครับ Attack M Attack อย่างละ สี่จุดห้า นะครับ skill Global Cooldown ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อย นะครับถ้าบวก สิบห้า นะครับเวลาที่เราโดน damage ตอนที่เลือดเรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะได้รับ M Damage Bonus ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill damage ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิครับแล้วก็ cooldown เนี่ย สิบห้า วิเรียกง่ายๆว่าเข้าสู่การต่อสู้ปุ๊บโดนสกิดนิดหน่อยก็ได้ damage ตรงนี้เพิ่มแล้วนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราบวก สิบแปด เมื่อเลือดเราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโดน damage นะครับคุณจะได้รับเกราะนะครับเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะได้รับทั้ง P damage และ M damage reduction นะครับอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิครับแต่ cooldown จะอยู่ที่ สามสิบ วิก็แอบนานอยู่นะส่วนปากตัวนี้เลยเป็นหนึ่งส่วนที่ผมมองว่าสายเวทน่าสนใจนะครับคือจริงๆถ้าเทียบกับปาก Sky City เนี่ยปาก Sky City อาจจะแรงกว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยครอบคลุมด้านแบบการป้องกันด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกใช้ดูนะครับผมว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น Warlock นะครับหรือว่าเป็นสายเวทจะใช้ตัวไหนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นปืนส่วนหลังตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะบวก strength กับ AGI อย่างละ ห้า ครับ damage อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ Attack หนึ่งร้อย นะครับ เจาะเกราะ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ Move Speed เนี่ยจะโดนลดไป สามเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อบวก สิบห้า นะครับ คุณจะได้รับ stack ทุกวินาทีเลยนะครับ เป็น stack ของตัวแฟชั่นตัวนี้ครับ เมื่อเก็บครบ สิบ stack ปุ๊บเนี่ย มันจะใช้ stack ทั้งหมดนะครับ มาเพิ่ม P damage ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และเพิ่มเจาะเกราะกายภาพอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วิครับ ในขณะที่เราติด buff ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเก็บ stack ของแฟชั่นตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ พอ buff ตัวนี้หมด หก วิปุ๊บ ก็นับไปอีก สิบ stack นะครับ คุณก็จะได้ buff ตัวนี้ใหม่นะครับ แล้วก็บวก สิบแปด นะครับ ก็จะตี monster ขนาดใหญ่แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลังครับ ส่วนส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือส่วนชุดนั่นเองนะครับ ส่วนชุดตัวนี้นะครับผมก็จะบวก Attack M Attack อย่างละ ห้าจุดห้า นะครับ เจาะเกราะอย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ครับ Move Speed สามเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มี Petrify Resistance สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ และ All Stat ห้า นะครับ แต่ตรงที่ผมชอบคือบวก สิบห้า ครับ เมื่อบวก สิบห้า นะครับ เวลาเราเข้าสู่การต่อสู้ปั๊บนะครับ เราจะได้รับ Move Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และได้ P Damage กับ M Damage อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์และยังได้ P Damage และ M Damage Reduction อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิครับ และ cooldown แค่ สิบสอง วิเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วบวก สิบแปด เนี่ยก็จะได้ตี Formless แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ซึ่งหลักๆที่ผมชอบเนี่ยชอบตรงบวก สิบห้า พอได้ทั้งเร็วแรงแล้วก็ถึกเลยนะครับในชุดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด ห้า ส่วนนะครับที่เป็นแฟชั่นที่จะมาใน Emoji Machine นั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของสัตว์ขี่กันบ้างนะครับ สัตว์ขี่เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ขี่ ยู เอฟ โอ ตัวนี้เลยนะครับ ความสามารถก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ Attack M Attack อย่างละ สาม ครับ Attack Speed Move Speed อย่างละ สาม นั่นเองนะครับ ก็เป็นสัตว์ขี่แบบเอาไว้นั่งเท่ๆเฉยๆนะ วิ่งก็ไม่ได้วิ่งเร็ว แต่ว่านั่งได้ สอง คนครับผม อ่า นี่ก็จะเป็น ยู เอฟ โอ นั่นเองนะครับผม โอเค อ่ะ ตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะครับไอตัวชุดอวกาศแล้วก็ ยู เอฟ โอ เนาะ อ่า เรามาดูที่ตัวกิจกรรมกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ แล้วก็คิดว่า อ่า น่าจะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผม อ่ะ เวลาเราปั่นนะครับ เรามีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้เป็นกล่องขนนกนะครับผม ก็เป็นขนนกขาวหรือขนนกแดงดำเลือกได้เหมือนเดิมเนาะ อ่า มีโอกาสได้เนียนเบอรี่นะครับ มีโอกาสได้ Nexus นะครับ มีโอกาสได้เป็นกล่องตัวนี้ครับ ยู เอฟ โอ Pack ที่เราสามารถส่งกิฟต์ให้เพื่อนได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับที่สามารถเลือกได้ทุกส่วนของแฟชั่นเลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของแบบทั่วๆไปนะครับ ขนนงขนนกเศษขนนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปแลกของต่างๆได้นั่นเองนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยด้านขวาเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีเป็นเหมือน mileage หรือว่ายอดการเปิดเนาะ เปิดครบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ จะได้เฟืองแดง ร้อย ครั้งจะได้กล่องตีบวกครับ นี่กดรับเลย ร้อยห้าสิบ ครั้งจะได้หมวกครับ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งได้ขนนกขาว ยี่สิบ ใบนะครับ สองร้อย ครั้งนะครับจะได้ตัวลูกแก้วที่เอาไว้แลกชุดนิดฮอคนะครับสิบ ลูกนะครับแล้วก็ สองร้อยยี่สิบห้า จะได้กล่องรูปปั้น แปด กล่องนะครับสองร้อยห้าสิบ จะได้ส่วนหน้าครับที่อธิบายไปเมื่อกี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับได้รูนโซมาครับสามร้อย นะครับได้กล่องขนนกนะครับเลือกได้เนาะแล้วก็ สามร้อยยี่สิบห้า ครับจะได้ส่วนปากนั่นเองนะครับสามร้อยห้าสิบ จะได้เป็น Nexus ครับสี่ร้อย นะครับนี่เหมือนกับที่เขียนไว้ในหน้าเว็บเป๊ะๆเลยว่ามี Illusion Card ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ ห้าร้อย จะเป็นรูนแดงนะครับเป็นกล่องเลือกรูนแดงเนาะอ่าหกร้อย จะเป็น Nexus นะครับเจ็ดร้อย สามารถเลือกสัตว์เลี้ยงได้ครับผมอ่าแล้วก็ แปดร้อย ครับจะเป็นตัว Mighty Purple นะครับที่สามารถแลกการ์ดหมาน้ำตาลได้ด้วยนะครับแล้วก็ เก้าร้อย ครับจะเป็น Nexus แดง สาม กล่องนะครับ หนึ่งพัน ครับจะเป็น mini boss นะครับที่ผสมอ่า mini boss ของ map Juno ไว้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จะเป็นกล่องสัตว์เลี้ยง หนึ่งพันห้าร้อย จะเป็น Nexus ห้ากล่องนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นกล่องสัตว์เลี้ยงอีกรอบหนึ่งและ สองพัน เนี่ยจะเป็นสมุด mini boss ทั้งหมด ห้า เล่มเลยนะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าใครเปิดถึง สองพัน เนี่ยรวมๆแล้วได้การ์ดมินิหกใบเอาไปทำ deck เอาไปใช้กันแบบบึ้มๆเลยนะครับอ่ะนอกจากนี้นะครับเวลาเราเปิดเนี่ยเราก็จะได้ตัวปลาดาวมาใช่ไหมเอาไปแลกของต่อได้อีกนะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตัวหลังปืนนะครับใช้ แปดร้อย แต้มมีตัวชุดที่เป็น sci fi หนึ่งพัน แต้ม UFO หนึ่งพัน แต้มให้แลกนะครับที่เหลือก็จะเป็นของในการเติบโตทั่วไปนะครับพวกยศยศเฟืองเอยรูนเอยนะครับหรือว่าจะเป็นสมุดมินิก็มีสมุด Mighty ก็มีนะครับออฟมงออฟแมวหรือว่าที่ทำรูปปั้นต่างๆนั่นเองนะครับผมอ่ะและนี่ก็คือ Emoji Machine ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับซึ่งลองดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับที่เขียนไว้ในเซิร์ฟ global เลยนะครับผมนะก็คาดว่ามันจะเหมือนกับตัวของเซิร์ฟไต้หวันนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับตัวนี้จะเข้ามาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเวลาตีห้านั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วนอกจากนี้นะครับก็จะยังมีเรื่องของแพ็คเด้งนะครับที่เป็น Emoji Machine มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เฮ้ยไม่ได้รีบขนาดนั้นก็รอดูแพ็คเด้งก่อนเผื่อว่ามันจะคุ้มกว่าการเติมสดๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเติมคุ้มๆนะครับก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างคลิปนี้แล้วก็ไปเติมแมวรอกิจกรรมนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว ro นะครับถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ